หายใจเข้าลึก ยาวช้า สักสองครั้งนะคะ และผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย จักระที่หนึ่ง ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง โลกนี้รองรับและดูแลฉันในทุกย่างก้าว ฉันหยั่งรากลึกสู่ความมั่นคงและพลังแห่งชีวิต จักระที่สอง ฉันเปิดใจรับความสุข ความรัก และความคิดสร้างสรรค์ พลังแห่งชีวิตไหลเวียนในตัวฉันอย่างอิสระ ฉันคู่ควรกับความสุขและความสัมพันธ์ที่ดี จักระที่สาม ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันคือผู้สร้างเส้นทางชีวิตของฉัน พลังและความมั่นใจของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน จักระที่สี่ ฉันเปิดหัวใจ รับ และส่งต่อความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันให้อภัยตนเองและผู้อื่น ฉันเชื่อมโยงกับทุกสิ่งด้วยความเมตตา จักระที่ห้า ฉันสื่อสารอย่างชัดเจน ซื่อสัตย์และเปี่ยมด้วยความรัก เสียงของฉันมีค่า และสมควรได้รับการรับฟัง ฉันพูดความจริงด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง จักระที่หก ฉันไว้วางใจในสัญชาตญาณและปัญญาภายใน ฉันเห็นความจริงและมองชีวิตด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ ฉันเปิดรับการนำทางจากจิตวิญญาณ จักระที่เจ็ด ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเชื่อมต่อกับพลังแห่งความรักและแสงสว่างสูงสุด ฉันเปิดรับความสงบและปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุด หายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออกเบาสบาย วันนี้และทุกวัน ฉันคือความสมดุลและความสงบภายใน